ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของ TFR นะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ฝั่งนี้ตัวนี้จะเป็นฝั่งซ้ายไม่ ไม่มีกล่องเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าชำรุดนะคะ จากการโดนปลวกนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะเป็นข้างซ้าย หน้าร้านขายอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย นะคะ เดี๋ยวทำโปร โปรไปดูที่ Shopee นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายก็คือฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งขวาก็คือฝั่งคนนั่งสำหรับไฟหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังนะคะ